เมื่อจิตเราเข้าถึงความเป็นกลางเนี่ย ปัญญาที่แท้จริงถึงจะเกิดขึ้นจิตตัวนี้เป็นอุเบกขาแล้ว เข้าถึงความเป็นกลาง แล้วสภาวะทั้งหลายมันจะผ่านมาผ่านไปผ่านมาผ่านไป ตัวไหนมาสติรู้ทัน จิตตั้งมั่นนะ ไม่หลงยินดีไม่หลงยินร้าย ก็เห็นสภาวะปัญญาก็จะเกิดนะจะเห็นสภาวะอันนั้นแหละมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป สภาวะทั้งหลายหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจิตเราจะมีสภาวะคล้ายๆพระจันทร์ นะพระจันทร์วันเพ็ญสวยงาม มีเมฆลอยมาเป็นระยะระยะเดี๋ยวเมฆก็บังแล้วเมฆก็ไปเดี๋ยวเมฆอีกอย่างหนึ่งก็มาแล้วก็ไป เนี่ยจะเห็นความปรุงแต่งทั้งหลายผ่านมาแล้วผ่านไป นะกระทั่งกิเลสมานะกิเลสไปนะกุศลมากุศลไปพระจันทร์ก็ยังเป็นพระจันทร์ยังสว่างอย่างเดิมนั่นแหละนะ อะไรผ่านมาผ่านไป เมฆไม่ได้เข้าไปปรุงแต่งพระจันทร์ เมฆมันหลอกเรา นะทำให้ไม่เห็นพระจันทร์ นะเมฆไม่ได้เข้าไปแต่งพระจันทร์นะ กุศลอกุศลทั้งหลายถ้าเราภาวนาดีๆจิตเราเหมือนพระจันทร์ไม่มีอะไรเข้ามาปรุงแต่ง ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ดีหรือชั่ว จิตเราเป็นกลางต่อทุกๆสภาวะ นะ ถ้าจิตเราไม่มีคุณภาพเราไม่ใช่พระจันทร์แล้วเราเป็นกระต่ายอยู่บนพื้นเนี่ย เห็นพระจันทร์สวย พอใจไม่รู้ว่าพอใจ เมฆมาบังพระจันทร์ไม่พอใจ ไม่รู้ นะไม่รู้ว่ากำลังไม่พอใจนะเป็นกระต่ายหน้าโง่อยู่บนดินเนี่ยนะ ก็ฝึกไปด้วยนะ จนกระทั่งจิตเราเป็นกลางต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อสุขและทุกข์ต่อดีและชั่วทั้งหลายเนี่ยเสมอกัน คือเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะ ค่อยๆฝึกนะวันหนึ่งก็จะมาถึงจุดนี้